ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลาย คอหวยเห็นเลข ชัดพุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยแห่ส่องเลขเด็ด ที่อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ อยู่ที่ จังหวัดนครปฐมนะคะ บรรยากาศใกล้วันหวยออกจะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดกันอย่างคึกคักเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้คึกคักเท่ากับเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าคนก็เริ่ม เยอะขึ้นนะคะ หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ โดยเฉพาะนะคะจุดศาลาการประเรียนนะคะ ถ้าใครไปวัดสว่างอารมณ์ไม่ไปจุดนี้ คือจุดรูปปั้นตาทองงิ้วลายนี่ ถือว่าไปไม่ถึงวัดนะคะ โดยจุด รูปปั้นหุ่นตาทองงิ้วลายนะคะ จะมีอ่างน้ำมนต์นะคะ เป็นอ่างน้ำมนต์ที่ ทุกคนต้องมาส่องนะคะ ให้โชคให้ลาภกับผู้คนมาแล้ว เกือบทุกงวดเลยนะคะ นอกจากจะมาขอโชคขอลาภกับตาทองงิ้วลายแล้วนะคะ คนก็จะมาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ บางคนก็ใช้วิธีการ จำตัวเลข บางคนก็ใช้วิธี เพ่งมองตัวเลขนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีตลกชื่อดังคือใจแอนท์ เชิญยิ้มนะคะ ได้เดินทางมาขอ พรกับตาทองงิ้วลายนะคะ โดยมีหมวกและก็แว่นตาถือมาถวายให้กับตาทองงิ้วลายด้วยนะคะ พร้อมกับจุดเทียนบอกกล่าวเสร็จแล้วก็นำไปถวายตาทองนะคะ พร้อมกับไปดูที่อ่างน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ใช้มือถือถ่ายไปด้วยนะคะ โดยคุณใจแอนท์ เชิญยิ้มบอกว่าเขาศรัทธาและก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์มากนะคะ นับว่าช่วงนี้ถือเป็นช่วงวิกฤตหนักเพราะงานไม่มีเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหยุดชะงักนะคะ ตลก คณะตลกหลายคณะได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ว่างจึงถือโอกาสมาแวะเที่ยวพร้อมกับซื้อสิ่งของติด ไม้ติดมือมามอบให้กับตาทองงิ้วลายนะคะ โดยในครั้งนี้มาขอพรและก็ถือโอกาสขอโชคขอลาภด้วยนะคะ โดยกระซิบกับตาทองบอกว่าขอให้โควิดหมดไปโดยเร็วเพราะงานหมดเงินหมดจึงต้องมาขอโชคลาภกับตาทองด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ในครั้งนี้นะคะ คุณใจแอนเขาบอกว่าเขามองเห็นเป็นเลข 463 หรือไม่ก็ 763 ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงของใครของมันนะคะ จากนั้นนะคะ คุณ ใจแอนก็เข้าไป ยกมือไหว้ตาทองนะคะ แล้วก็บีบนวดแขนขาให้กับตาทองนะคะ พร้อมกับพูดว่าหากถูกรางวัลใหญ่รอบนี้จะนำแว่นตา ดำอย่างดีมียี่ห้อนาฬิกาเรือนทองมามอบให้กับตาทองนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ขณะที่ หลายคนไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ บางคนอาจจะมองไม่ออกนะคะ ที่นี่เขามี ทีเด็ดให้ด้วยนะคะ ตามแผงต่างๆ ถ้าท่านมองไม่ออกนะคะ เขาเขียนไว้เลยนะคะ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของตาทองงวดนี้ก็คือ 763 บางคนก็บอกว่า 06 นะคะ นี่เลยนะคะ เด่น 4 รอง 6 ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เขียนไว้ให้ชัดๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งบางคนเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลข 763 06 46 หรือ 67 ประมาณนี้นะคะ ซึ่งแน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ 0667 หรือ 69 ประมาณนี้ 09 ประมาณนี้มันไปตรงกับเลขดัง ที่กระแสแรงมากๆในขณะนี้คือเลขแม่น้ำหนึ่งนั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะ เลขดังกล่าวในวัดสว่างอารมณ์นี่เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะคนลุมซื้อนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ